นะครับแต่ว่าทีนี้เราไปเริ่มกับเทศกาลออกพรรษากันก่อนแล้วกันเมื่อวานนี้
ค่ะ อืม
บั้งไฟพญานาคเพราะว่าปีนี้บั้งไฟขึ้นน้อยนะ
อืม ค่ะ
มีสถิติเนี่ยเขาเพิ่งนับกันมาที่รัตนวาปีที่หนองคายหกสิบเอ็ดลูก
ค่ะ อืม
อ่ะแต่ก็ถ้าเกิดไปรวมๆกันหลายๆคือหนองคายเนี่ย
คือถ้าเป็นรายงานอย่างเป็นทางการที่ผู้สื่อข่าวที่หนองคายรายงานมา
อืม ครับ
เขาบอกว่าปีนี้มันเพิ่มขึ้น
อืม
มากกว่าในช่วงที่ผ่านมาด้วยนะ
อ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะเดี๋ยวบวกตัวเลขอ้าวอ่ะปีที่แล้ว
เออ ค่ะ
ปีหกห้า สองร้อยสามสิบเอ็ดลูกที่รัตนวาปี
ค่ะ อืม
แต่ถ้าเกิดว่าปีหกสี่ ห้าร้อยลูก
อืม
คือถ้าเกิดเปรียบเปรียบกันหลายๆปีไง
ค่ะ
อ่ะอย่างเปรียบถ้าเกิดว่าปีที่แล้วเนี่ยสองร้อยสามสิบเอ็ดแต่หกสี่นี่ห้าร้อยดังนั้นปีนี้หกหกรัตนวาปีมันมีหลายอำเภอพอไปรวมๆแล้วเนี่ยรัตนวาปีบวกไปเนี่ยคือสองร้อยสี่สิบสามลูก
ค่ะ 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 รัตนวาปีเนี่ยมีอำเภอเดียว แต่ว่ารวมๆกันมันอาจจะมีหลายตำบลแล้วก็เลยเพิ่มมากขึ้นเป็น
ใช่ หลายตำบล เออ ใช่
สองร้อยสี่สิบสามลูกอ่า
สองร้อยสี่สิบสามลูกคือเอาตำบลมาบวกกันได้อำเภอขออภัยคุณผู้ชมอ่ะ
ค่ะใช่ใช่ ค่ะค่ะ
ได้คือสองร้อยสี่สิบสามลูกพอสองร้อยสี่สิบสามลูกถ้าเกิดไปเทียบปีหกห้ามันน้อยกว่าแต่พอไปเทียบปีหกสี่
ค่ะ อืม ค่ะ
หกสี่มันเยอะกว่าเยอะเลยนะหกสี่มันห้าร้อยลูกไง
อืม ค่ะ โอ้โห แต่ต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยคนตื่นเต้นกันมากน่าดูเลยนะ
ครับ
สำหรับในส่วนของการดูบั้งไฟพญานาค
ยังไง ฮะ
เฮ็ดในสิ่งที่เชื่อ เชื่อในสิ่งที่เฮ็ดเนี่ยแหละนะ ในพื้นที่จังหวัดหนองคายเนี่ยเขาจะมีอำเภอที่ติดอยู่กับริมแม่น้ำโขงเนี่ยทั้งหมด หก อำเภอ
โอ้มันยาวเลยอะ
หก ยาวเลยค่ะ
ฮะ
แล้วก็บรรยากาศเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาต้องบอกว่ามันคึกคักมากทีเดียว ท่านนายกบอกเลยนะคะว่าตรงนี้แหละเรื่องของเทศกาลท้องถิ่นท้องที่ต่างๆเนี่ยนะ อันนี้เป็นภาพท่านนายกรัฐมนตรีนะ ท่ไปนั่งดูบั้งไฟพญานาคนะ
คีรับ
กับพี่น้องชาวหนองคาย คือพี่น้องชาวหนองคายบอกโอ้โหได้เจอท่านนายกตัวเป็นๆนะ
กับ ยังไงฮะ
เออ คือได้เห็นท่าน เออ คือท่านเนี่ยการให้สัมภาษณ์บางครั้งเนี่ยก็เป็นทางการใช่ไหมคะ แต่พอมาเจอตัวเป็นๆแล้วท่านอัธยาศัยดี เป็นกันเองอะไรประมาณนี้ค่ะ
ง่ายๆนะท่านนายกเวลาท่านรับไหว้ใครนะเหมือนท่านไหว้เองด้วยซ้ำ
ค่ะ อืม ใช่
น้อมศีรษะค้อมศีรษะลงนะนะครับในการรับไหว้บรรยากาศลุ้นตอนแรกเขาเขาเขาลุ้นกันว่าไงฝนจะตกไหม
ค่ะ อืม ใช่ใช่เมื่อวานฝนตกนะกรุงเทพ
ถูกไหมฮะเพราะว่า กรุงเทพเนี่ยฝนตกหนักทีเดียวก็เลยเอ๊ะแล้วบริเวณริมโขงจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับบรรยากาศเอาไปดูภาพบรรยากาศกันครับกับงานบั้งไฟพญานาคนะครับแต่ก่อนที่เนี่ยฮะ
ค่ะ
มีคนสวยๆงามๆแต่งชุดขาวๆเนี่ยนะฮะถือพานบายศรีก่อนที่จะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการมันต้องบวงสรวงกันก่อนเป็นงานบวงสรวงประเพณีออกพรรษาและบั้งไฟพญานาคโลกประจำปี
ค่ะ ใช่
สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก ที่มีท่านนายกรัฐมนตรีนะครับเนี่ยท่านนายกเศรษฐาทวีสินเดินทางมาชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคที่พุทธอุทยานนานาชาติในอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ช่วงค่ำคืนนี่แหละค่ะ เดี๋ยวให้ดูคนสวยค่ะ
ที่บอกเมื่อสักครู่นะใส่ชุดขาวๆเนี่ย
ใช่ค่ะนึกว่าพี่ชมหนูนะเนี่ย
อ่า
ไม่ใช่นะ เป็นใบเฟิร์นใช่ไหม
อ่ะใบเฟิร์น
ค่ะอ่ะใบเฟิร์น พิมชนก ลือวิเศษไพบูลย์ค่ะร่วมกับนางรำพันคนเชียวนะคะ
อ่า
สวมใส่ชุดรำด้วยลายผ้านาคาศรัทธาสีอิฐ เป็นลายผ้าของอำเภอโพนพิสัยนะคะ
อืม
อันนี้สีผ้าเนี่ยหมายถึงในส่วนของคนที่นำรำร่วมกับใบเฟิร์นนะคะ
อ่าฮะ
แล้วก็รำบวงสรวงพญาพิสัยนาคราช ด้วยท่าทางที่อ่อนช้อยเนี่ยรำทั้งหมดเนี่ยเป็นเวลา สิบห้า นาทีอย่างภาพที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ เป็นภาพที่ท่านนายกรัฐมนตรีนี่เป็นกันเองเห็นไหมคะ
อืม
ไม่ได้นั่งเก้าอี้อะไรแต่อย่างใด คือตรงนั้นมันจะเป็นลักษณะของขั้นบันไดอะนะท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็คณะต่างๆที่เดินทางไปด้วยเนี่ยก็นั่งรอชมบั้งไฟพญานาคเนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงเต็มๆเลยนะคะเรียกได้ว่าได้ใจพี่น้องชาวหนองคายอย่างเต็มที่ทีเดียวหลังจากนั้นเนี่ยท่านก็เดินทางกลับนะคะอืม
อ่า ครับ อืมก็คือก่อนหน้าที่จะเห็นใบเฟิร์นรำเมื่อสักครู่นี่นะในวันบวงสรวงก่อนหน้านี้สักสองสามวันเราเห็นแพนเค้กนะ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อแพนเค้กก็ไปค่ะ
ใช่อ่าแพนเค้กเขมนิจก็ไปเหมือนกับบวงสรวงก่อนในช่วงแรกพอวันจริงก็มีการบวงสรวงแล้วก็รำโดยใบเฟิร์นเอ๊ะใบเฟิร์นไปอย่างนี้
ค่ะ
น้องนายไปไหมอะ
ตามข่าวไม่เห็นนะก็แอบมองอยู่เหมือนกันว่าน้องนายไปหรือเปล่าแต่น้องนายอาจจะส่งกำลังใจให้ใบเฟิร์นอื
อ่าแต่เนี่ยนะเห็นไหมคือสบายเขาสวยนะออกสีเงินเงินข่าวๆนะ
ม สวยมากใช ค่ะ
ต้องฝึกต้องซ้อมนะแบบนี้ไม่งั้นไม่รำได้สวยขนาดนี้
อ่ะ
โอ้รัศมีดึงดูดมากๆครับ
อ่ะปีนี้ใครพลาดโอกาสปีหน้าไปกันต่อนะคะสำหรับงานบั้งไฟพญานาคโลกที่จังหวัดหนองคายแล้วก็จะมีจังหวัดอื่นๆที่อยู่ติดริมแม่น้ำโขงเนี่ยเขาก็จะไปดูบั้งไฟกันด้วยนะคะ
อืม ผมว่าเชอรี่นะไม่ต้องขึ้นไปลำแบบใบเฟิร์นหรอกลำไป
แล้วให้หนูทำอะไร
ขบวนข้างล่างก็ได้ถือว่าได้บุญแล้วนะ
เข้ามาข้างล่างก็ได้ ได้บุญแล้วก็จะได้เป็นนางฟ้านางสวรรค์ไงนะคะ
ถูกไหม <laughs> อ้าวมาดูตัวเลขของบั้งไฟพญานาคกันหน่อยนะครับแม้ว่าถ้าเทียบกันอย่างที่บอกไปหลายๆปีบางปีเราสูงกว่านะ
อ่า ค่ะอ่ะเมื่อกี้นี่เสียงเฮใช่ไหม
บาง เวลาลูกแรกขึ้นใช่ป่ะ
อ๋อใช่อันนี้เนี่ย
เชอรี่เคยไปทำข่าวใช่ไหม
เคยไปนั่งค่ะคือเขาบอกว่าถ้าเป็นบั้งไฟของจริงเนี่ย
ครับ
มันจะวิถีของการขึ้นเนี่ยจะขึ้นอย่างเงี้ยขึ้นตรง
อืม
แต่ถ้าเป็นลูกปืน มันจะเป็นโค้งอ๋อ
อ๋อเป็นโค้งแบบ projectile นะแต่นี่คือ่ขึ้นตรงคือบั้งไฟพญานาคนะครับ
ใช ค่ะ
ปีนี้นะครับลูกไฟของบั้งไฟพญานาคเกิดขึ้นในสองอำเภอ นะครับก็คือรวมแล้วสองร้อยแปดสิบเก้าลูกแยกเป็นรัตนวาปีสองร้อยสี่สิบสามลูกและที่โพนพิสัยสี่สิบหกลูกอย่างที่บอกไปมันอาจจะน้อยกว่าปีหกสี่หน่อยนะ
ค่ะ อืมอืม
แต่ปีหกสี่นี่คือห้าร้อยกว่าลูกแต่พอปีหกห้าเนี่ยสองร้อยห้าสิบเอ็ดลูกนะครับพอมารวมปีนี้
ค่ะ
มากกว่าปีที่แล้ว
อืม
นะครับก็นักท่องเที่ยวเขาว่าเดินทางมาชมเนี่ยรวมๆกันแล้วมากกว่า แปดหมื่น คนทีเดียวนะครับเพิ่มขึ้นจากปี หกห้า ถึง สองพันสามร้อยสิบ คนถือว่าบั้งไฟพญานาคปีนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปตัวเลขก็สูงกว่าในส่วนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เล็กน้อยนะครับโดยแยกเป็นอย่างที่บอกไป สองร้อยห้าสิบเอ็ด ลูกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นที่รัตนวาปี
ค่ะ
สองร้อยสามสิบเอ็ด ลูกและที่โพนพิสัย ยี่สิบ ลูกครับจริงๆแล้วไม่ใช่แค่เฉพาะสองอำเภอในหนองคายนะ
ค่ะ โอ้
บึงกาฬอย่างโซ่พิสัยเขาก็มีเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
คืออย่างที่บอกไปว่ามีหลายพื้นที่ หก อำเภอด้วยกันนะครับที่อยู่ริมแม่น้ำโขงเขาก็จะมีงานจัดงานของเขาเหมือนกันอย่างนี้
อืม ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าพี่ป๋องคุณผู้ชมไปที่นครพนม
ยังไง
เมื่อคืนนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
อ๋อ ไหลเรือไฟ
วันออกพรรษาเขาจะมีไหลเรือไฟนี่แหละค่ะเป็นสิบสิบลำเลยนะคะ
ครับ
และคิดอยู่อยู่ริมแม่น้ำโขงแบบนี้ค่ะ แสงไฟมันสวยสดงดงามทีเดียว ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์เรื่องของกิจกรรมท้องถิ่นที่ท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าตรงนี้แหละ มันสามารถที่จะกระตุ้นเรื่องของเศรษฐกิจท้องถิ่นได้เป็นอย่างดีนะ
ครับ